มาในเกม Wuthering Waves นะคะ มากดสามี อีกหนึ่งคนของเรา วันก่อนเรากดแบบ เกนชินไปละได้สิ่งที่เราต้องการครบถ้วนไม่มีอะไรขาดตก วันนี้ก็จะมากดเอาพี่ Brant กับประจำตัว ตอนแรกกะว่าจะไลฟ์แหละ แต่แบบคิดไปคิดมาอาจเป็นคลิปดีกว่า ไม่ใช่หรอกเหนื่อยนะฮะ <laughs> อาจเป็นคลิปนี่อาจจะได้ไม่ต้องแบบว่าอะไรมาก ความขี้เกียจไลฟ์ด้วยหนึ่ง ความแบบนี้ด้วยหนึ่งนะคะ ก็เรามา หา spot ในการเปิดกาชาของพี่เขาก็ดีกว่า เปิดตัวนี้ดีไหม หรือเราจะไปเปิดในเมืองดีกว่า ถ้าเปิดในเมืองจะนี่ไหมมีตรงไหนที่แบบดูเป็นแบบที่มีไหม หรือตรงนี้ ตรงนี้ปะ หรือตรงนี้วะ ไม่รู้ว่ากันว่าตรงนี้แหละ หาที่พี่แกไม่เจอเป็นว่าเอาตรงในแถวนี้แล้วกันเนาะก็เป็นแบบที่พรีวิวแล้วฝนจะมาตกอะไรถูกจังหวะอะไรขนาดนั้นนะ เอาตรงนี้ละกันหันหน้าไปทางทะเลพร้อมนะคะทุกคนนี่ เราเตรียมมา ขนาดนี้ ก็ถ้าหากว่าเหลือก็อาจจะปลดฟรีเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าหากว่าได้ก็โชคดีไปถ้าไม่ได้ก็ ลาก่อนโอเคก็เริ่มเลยค่ะ โอเค one two three เราเปิดสะสมไว้ประมาณ13 โลแล้วทุกคนนี่เราให้ดู นี่เราบอกไว้ประมาณ13 โลนะทุกคน ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ เริ่มเลยค่ะ10 โลแรกไป ว้าวว้าวม่วงค่ะอู้ คุณด็อกเตอร์สวัสดีค่ะ ต่อไป go 20 โล เพื่อม่วงมาเชีย ว้าวทำไมคุณมอเตอร์ปี้เขารักฉันจังเลยล่ะ ฉันงงนะคุณหมอค่ะ ต่อไปค่ะ ม่วงอยู่ สีดาวนี่มีแค่คุณหมอใช่ไหมคะ ตายแล้วนะคะเราแรกนี้ได้ปะ ครบไหมได้ครบไหม ไม่เป็นไรเอาไปก่อนแล้วกันนะ แลกไปก่อน แล้วก็ ต่อค่ะเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะ10 20ตอนนี้30ป่ะ น่า30แหละโอเคป่ะ go ปิ้ว ม่วงอยู่ โอ้ ได้ดาบ ดาบอะไร ดาบเล็กหรอ เออดาบเล็กจริงด้วยว่ะ ที่ฉันไม่เคยได้ดาบเล็กเลยเนี่ยตายแล้วฉันเล่นมาตั้งนานฉันไม่เคยได้ดาบเล็กเลยเนี่ย ตายแล้ว อ่ะต่อไป ไป40 50แล้วเนี่ย คุณพี่อย่าลึกมากได้ไหมคะ ดูท่าว่าจะลึกนะคะทรงนี้แล้วทำไมมีแต่คุณหมอล่ะคะเนี่ย ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอคะ ขอสีฟ้าๆได้ไหมคะเนี่ย ขอคนริมซ้ายสุดบ้างได้ไหมสีดาวอ่ะ ลึกจังเลย ได้ยังได้แล้วทองมาแล้วทองมาแล้ว ประมาณ60กว่าอุ๊ยได้เลยว่ะ ฉากเปิดตัว
今こそ開幕だ。盛大な歓声と拍手を。キャプテン・Brant に君に心から敬意を捧げよう。
ได้ตายเลยท่อตามสตาร์เวอร์ อีอี เออมากเลยค่ะหล่อมาก ถึงแม้เราจะขัดใจชุดเล็กนะแต่ก็แบบก็หล่อถือว่าโอเคได้ให้อภัย ตรรกะไหนวะ เย้ไม่แถมอะไรโหเดี๋ยวนะไม่มีสีดาวเลยหรอ เฮ้ยอ่ะ ไม่มีสีดาวเลยหรอโอ้ my god นี่ดวงหรืออะไรอ่ะ ไม่มีสีดาวเลยแม่มีแต่5ดาว สุดยอดไปเลย แลกกันก่อนจ้า เอาล่ะต่อไปเปิดอาวุธกันนะคะทุกคนมีเยอะมาก ต่อไปเปิดอาวุธกันค่ะ อาวุธนี้เราเปิดไปหรือยังเราได้เก็บสะสมโลไหม เก็บไว้10เราเปิดไปแล้ว10เนาะ โอเคก็ เริ่มเลย10โล20โลแรก go ปิ้ว มู อันนี้คือ skill อะไรเดี๋ยวดูซิ Attack เหรอ โอ้ น่าสนใจน่าไปใส่ให้เวอร์น่า เดี๋ยวนะเราต้องเปลี่ยนเจ้าของอาวุธมายืนปะเอามายืนคู่กับโรเวอร์เลย อยู่ไหนจ้า นี่ ไหนมาเรียกอาวุธตัวเองสิแบรนด์ ไป โลที่10ป้า20โล อุ้ยทองมาเลยโอ้ my god อาวุธมาเร็วมากแม่ อุ๊ยเอาเจ้าของอาวุธมายืนอาวุธออกเลยค่ะทุกคน นี่นะพลังของเจ้าของอาวุธ อียะ เรียบร้อยจ้าไม่มีสีดาวเช่นเคยนี่อันนี้คืออะไรอ่ะได้5ดาวคือ10ไม่มีสีดาวเลยงี้หรอ มิติไหนวะเนี่ย แล้วเหลือกี่โลอ่ะพอเปิดแบบกดทรงกดซีอะไรงี้ปะ45หรอ อาวุธได้แล้วนะ45 45 โลเองนะแก เราจะกดปะ ไม่ระหว่างปลด C ลายนี้กับปลด C ลายนี้ปลดอะไรดีนะ <laughs> แต่รู้สึกว่าแบบ กลุ่มดาวไม่เพิ่ม damage มากขนาดปะถ้าจะเอาก็ต้องเอาแบบอย่างน้อยก็ต้อง C 2 C 2ป่ะหรือแต่เก็บไว้ฉันว่าเก็บไว้ตู้ต่อไปดีกว่า เก็บไว้รอผู้ชายคนต่อไปดีกว่าเนาะน้องแบนเนาะเอ้ยเราค้างท่านี้ตลอดไปเลยนะ ตายแล้วทำไมยืนค้างท่านี้นานจังเลย
インターバルの時間だ。さて、この先の人生には
ดูสิ มีความสุขแล้ว
どんな舞台が待ち受けているのか。うん。
เอาแค่นี้พอเราไม่เอากลุ่มดาวแล้วกันเนาะ
<laughs> 何が訪れようと問題はないな。
พอแบบ อยากเก็บไว้ให้แบบ พวกตัวซับในอนาคตด้วยอะไรอย่างนี้ ก็ เก็บไว้ในตัวอนาคตแล้วกัน เผื่อว่าตัวอนาคตน่าจะต้องแบบได้ใช้มากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่สุดท้ายก็ได้มาแล้วค่ะ โอเค รอบนี้ถือว่าแบบ ไม่ขาดทุนมาก มีความสุขสุดๆ ได้ผู้ชายมาอยู่ในไอดีแล้ว ฟู่ฟู่ ชาร์จโจมตีอยู่นี้ ฟู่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  ชอบปืนสลิงนางเลย ยิ่งตอนใน MPV นี่แบบนึกว่าเอดาวอง ที่โหมาแต่ไกล ยอดมาก คือชุดด้านหลังดูดีแต่ทำไมดูข้างหน้าแล้วรู้สึกแปลกๆมันไม่รู้ แต่ก็แบบ ไม่เป็นไรค่ะพี่แต่พี่น่าจะมีโมเดลตอนถอดหมวกนะคะ รู้สึกว่าพี่ตอนถอดหมวกก็หล่ออีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่ง เฮ้ยขอบคุณทุกคนที่มาเป็นสักขีพยานนะคะ ในการเปิด กาชาพี่ Brant ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ